ความไม่เสื่อมสูญและหายไปแห่งทางพระพุทธศาสนาต้องอาศัยพุทธบริษัท มีหลักการธรรมะอยู่ห้าประการ ประการแรกว่าสักกัจจังธัมมังสุนันติ การฟังธรรมโดยเคารพ การฟังธรรมโดยเคารพเป็นสิ่งที่จะต้องฝึกต้องหัด ต้องปรับเปลี่ยนภาวะจิตใจ ให้เป็นผู้มีความสนใจอยากที่จะฟัง ไม่มีจิตแข่งดี ไม่ประกอบด้วยการจ้องจับผิด ไม่เป็นคนที่เลอะเลือน เรื่องของการอวดตัวอวดตนว่าเป็นคนรู้มาก ต้องอาศัยการพัฒนาและการปรับเปลี่ยนยอมรับกับการที่มีผู้พูดที่แสดง และเคารพต่อผู้ที่แสดงธรรมนั้น มีความเคารพต่อตนเอง เพื่อพัฒนาของการได้ประโยชน์จากการฟังธรรม และไม่ติเตียนบุคคลที่กำลังแสดงธรรม แต่พิจารณาแยกแยะในสิ่งที่ท่านแสดง ไตร่ตรองโดยปัญญาของตน ก็จะเกิดผลแห่งประโยชน์ของการฟัง สุสูสังและปเตปัญญัง ฟังได้ดีย่อมได้ปัญญา ปัญญาจากการฟัง ปัญญาจากการคิด ปัญญาจากการทำให้เกิดมีจากภาวะจิตที่มีการปรับปรุง ยอมรับและวางใจที่เป็นกลาง วางใจเป็นกลางในการฟัง แยกแยะรู้ดีชั่ว แล้วก็ตั้งตัวดีในการฟัง ความรู้ ความชัดเจน ความแน่วแน่ ประโยชน์ของการฟัง หนึ่งได้ฟังเรื่องใหม่ สองได้เข้าใจเรื่องเก่า สามได้บรรเทาความกังขา สี่ได้พัฒนาความคิด และห้าได้ทำจิตเลื่อมใส เมื่อจิตเลื่อมใส จิตก็จะมีความสะอาดปลอดโปร่ง เมื่อจิตปลอดโปร่งก็จะมองเห็นความชัดเปรียบเหมือนกับน้ำที่ใส สามารถมองเห็นปลา เห็นหอย เห็นกุ้งอยู่ในน้ำได้ จิตใสใจเป็นบุญ ถ้าจิตขุ่นใจเป็นบาป เราต้องทำจิตให้ใส เพื่อใจจะได้เป็นบุญแห่งการฟังธรรม ธรรมสวนามัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ฟังธรรมโดยเคารพเป็นเบื้องต้นของการพัฒนาจิตและพัฒนาตนอบรม ให้สัจธรรมนี้เกิดขึ้นอยู่ในใจ และความตั้งมั่นความแน่วแน่ ความไม่เสื่อมสูญและหายไป ของธรรมที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่ฟังธรรมโดยเคารพ และยังประโยชน์ให้กับผู้อื่นที่แสดงธรรมอยู่ก็ตาม หรือผู้อื่นที่กำลังฟังธรรมอยู่ก็ตาม ทั้งยังให้เกิดผลต่อพระพุทธศาสนาโดยตรง เราต้องการจะร่วมช่วยกัน ที่จะยังพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สู่อนุชนรุ่นหลังต่อไปนั้น อันดับแรกต้องมีการพัฒนาตนสนใจของการศึกษา การเรียนรู้โดยเฉพาะการฟัง ให้เกิดผลแห่งความรู้ความชัดเจนในหลักธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา พระองค์ทรงห้ามแบบไหนและทรงอนุญาตให้ กระทำแบบไหน พระองค์ทรงชี้เรื่องของบุญบาปดีชั่ว คุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ โดยหลักการ ให้มีความสำเนียกใน เรื่องเหตุปัจจัย ที่เป็นผลของตนว่ายาทิสังละพเตพีชัง ตาทิสังละพเตพลังกัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกังบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น คนทำดีย่อมได้ผลดีคนทำชั่วย่อมได้ผลชั่ว รู้ดีรู้ชั่วของตัวธรรมก็อยู่ ที่อาศัยการพัฒนาอบรมจิตด้วยการฟัง เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการหยั่งธรรมลงสู่ ภาวะของการถึงที่สุดของการบรรลุธรรมการฟังธรรมนั้น มีประโยชน์ต่อการพัฒนาตนแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อการพัฒนา ชุมชน สังคมและประเทศชาติอีกทั้ง พระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปประการที่สองว่า สักกัจจังธัมมังปริยาปุณติ เรียนธรรมโดยเคารพ การเรียนธรรมโดยเคารพก็เป็นเรื่องจำเป็น ลำดับที่เราจะต้องจัดแจงตนเองโดยการ รู้จัก สนใจไขว่คว้า และก็ฝึกฝน ของการพัฒนาตนจากการได้ฟัง เมื่อฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็ถาม สิ่งที่เป็นข้อสงสัย แล้วก็จารึก ขีดเขียนไว้ในตำราหรือจดจำไว้ในใจท่องให้คล่องปาก พิจารณาด้วยทฤษฎีคือความมีเหตุผล กับสิ่งที่ตนได้ฟังได้คิดได้พิจารณาจากนั้นก็เป็นพื้นฐาน การ เรียนรู้ ให้ยิ่งขึ้นไปกับบทบาท ของการเรียนทางธรรมะนั้นจะต้องใช้เวลา การเรียนด้านภาษาบาลีก็ต้องมีความภาคเพียรมีความอดทน แล้วก็ต้องสนใจ อยากรู้เพื่อ เป็นบรรทัดฐาน การเข้าใจในภาษาธรรม รากศัพท์ของภาษานำสู่ผลของความเข้าใจภาษาธรรมได้อย่างถูกต้องการค้นคว้าศึกษาตำราพระไตรปิฎก จะเป็นพระไตรปิฎก ฉบับใดก็ตามที่นักปราชญ์บัณฑิตที่เป็นพระปริยัติธรรม ท่านได้แปลให้เราได้อ่านเป็นภาษาไทยเราก็ควรเคารพบูชาต่อพระปริยัติธรรมที่ท่านได้เรียนแล้วท่านได้แปลภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยให้เราได้อ่านได้เข้าใจ บางทีเราก็ไปติเตียนว่าพระผู้เรียนปริยัติ ไม่ สร้างพระคุณทางพุทธศาสนาให้เจริญแท้จริงแล้วพระปริยัตินั้น เป็นผู้ปูพื้นฐานในแนวทางปฏิบัติด้านพระสัทธรรม เป็นผู้ที่จารึกคำสอนเอาไว้ต่ออนุชนรุ่นหลัง เพราะจะทำให้ได้เกิดการเรียนรู้โดยเคารพและศึกษาพัฒนาของการปฏิบัติทางธรรม จะต้องอาศัยพระปริยัติ ถ้าเราไม่มี ปูชนียบุคคล ที่ท่านเล่าเรียนศึกษาภาคเพียร การเรียน ภาษาบาลีแล้วมาแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทย ให้ได้อ่านได้เข้าใจเราควรเคารพ บูชาต่อบุคคลที่ท่านมีความภาคเพียรเหล่านั้น เพราะเป็นการสร้างพื้นฐานให้ เราผู้เป็นพุทธบริษัท ได้อ่านแล้วได้น้อมนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง การเรียนธรรม การอ่านการศึกษาการจดตำราการท่องจำ ก็ยัง รากฐานของการหยั่งพระพุทธศาสนาให้เจริญ เมื่อยังความเจริญด้านการพัฒนาการเรียนรู้ที่มีตำรา ตามพระไตรปิฎกและมีการ แยกแยะ อธิบายขยายพิสดารจาก ครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิต เราก็นำข้อคิดหลักการนั้นมาพิจารณา แล้วมา เพิ่มพูนสติปัญญาเพื่อเกิดภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการทำให้เกิดมีทางจิตในการอบรมตน สู่ของการพัฒนาจิตโดยตรงเป็นเฉพาะตนโดยตรง ก็ต้องมีพื้นฐานมาจากการเล่าเรียน ตรงนี้อยากให้เรา ที่เป็นผู้ชมและผู้ฟังอย่ามองข้ามของพระที่ท่านได้เรียนภาษาบาลี หรือที่เรียกว่าเป็นพระมหาพระปริยัติธรรม ถ้าไม่มีพระเหล่านั้นเราไม่มีโอกาสที่จะมานั่งอ่านพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทย แล้วมาดูหมิ่นดูแคลนท่านเหล่านั้น ให้เรามองให้ดีแล้วคิดให้ถูกต้องว่าถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นเราจะรู้พระไตรปิฎกได้อย่างไร ถ้าเขาไม่ภาคเพียรเล่าเรียนศึกษาจนแปลภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทย ให้เราได้อ่านกันอย่าง เข้าใจถ่องแท้และก็มีความรอบรู้เท่าทันในคำสอน ตรงนี้เมื่อเล่าเรียนและรู้จักเคารพ ต่อบุคคลผู้จารึกหลักธรรมเอาไว้ให้ได้ศึกษาและเราก็เรียนโดยเคารพเหล่านี้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะยังพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง เพราะมองเห็นถึงประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านและการพัฒนา ที่มีการสืบทอดด้านพยัญชนะคือหลักภาษาบาลี และอธิบายในภาษาไทยที่แปลออกมาแล้ว และน้อมนำไปปฏิบัตินั้นเป็นของเฉพาะตนพระสัทธรรมจะยังดำรงอยู่ไม่เสื่อมสูญหายไป ประการที่สองว่าเรียนธรรมโดยเคารพประการที่สามสักกัจจังธัมมังทาเรนติ ทรงจำธรรมโดยเคารพ การทรงจำธรรมโดยเคารพเป็นสิ่งที่จะต้องภาคเพียร อุตสาหะในการท่องท่องให้ติดปากเมื่อติดปาก ก็จะติดใจเมื่อติดใจ ก็จะมีผลการจารึกเอาไว้ การจารึกเอาไว้ในการท่องจำบท พระคาถาบาลีบทพระพุทธพจน์ ต่างๆซึ่งจะมีผลต่อการปฏิบัติและการ